เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะเข้ามาในช่วงสุดท้ายของทางรายการนะคะแล้วก็มีข่าวด่วนแจ้งเข้ามาค่ะว่าเมื่อช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะคะได้เกิดเหตุจลาจลขึ้นที่เรือนจำกลางจังหวัดราชบุรีค่ะโดยบรรดานักโทษนะคะในเรือนจำนั้นไม่ยอมเข้าเรือนนอนนะคะจึงเป็นเหตุให้เกิดการจลาจลกันขึ้นและเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะคะเมื่อทางเจ้าหน้าที่นั้นเข้าไปควบคุมสถานการณ์ก็เป็นเหตุนะคะทำให้นักโทษภายในเรือนจำนะคะเสียชีวิตกันไปสองรายแล้วก็บาดเจ็บอีกจำนวนมากซึ่งข่าวล่าสุดที่เข้ามานั้นนะคะก็มีการระบุไว้ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่นั้นสามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้วนะคะและทางอธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนถึงสาเหตุที่แท้จริงกันแล้วค่ะก็ถ้าหากว่ามีความคืบหน้านะคะต่างๆเข้ามาก็คงจะได้รายงานให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะแต่ว่านะคะในช่วงนี้เราจะไปตามกันต่อโดยเฉพาะกับประเด็นที่ทางคณะกรรมการพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะชุดที่มีอาจารย์สมบัติธำรงธัญวงศ์เป็นประธานนะคะแล้วก็มีการเสนอให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะกับมาตรา สองเก้าหนึ่ง เพื่อตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาพร้อมกับเสนอนะคะให้มีการปรับโครงสร้างสถาบันการเมืองใหม่ค่ะโดยให้หัวหน้าพรรคเนี่ยนะคะการเมืองที่ได้รับคะแนนสูงสุดจากระบบบัญชีรายชื่อนะคะมีสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลและก็ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาระบบการเมืองนะคะในปัจจุบันและด้วยความสับสนนะคะในเรื่องที่มาที่ไปในประเด็นนี้เนี่ยนะคะเราจะไปร่วมพูดคุยเพื่อทำความเข้าใจกันค่ะกับทางรองศาสตราจารย์ดรบรรเจิดสิงคเนติคณบดีคณะนิติศาสตร์ของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้าซึ่งตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วนะคะจะได้ไปตามแล้วก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงกันค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์บรรเจิดค่ะ
ครับครับสวัสดีครับคุณบุรดมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะตกลงแล้วเนี่ยนะคะในการดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา สองเก้าหนึ่งเนี่ยนะคะมันเป็นมายังไงเพราะว่าไปเป็นมามาดูจะไปสอดคล้องกับคำพูดที่ทางคุณกอบศักดิ์ได้พูดเอาไว้ก่อนหน้านี้พอดีพอดี
เรียนอย่างนี้นะครับความจริง เรื่องนี้นั้นได้มีการศึกษาไว้เสร็จนานแล้วนะครับเพียงแต่ว่ายังไม่แถลงเพราะว่าจะรอให้สองประเด็นนั้นผ่านไปก่อนนะครับ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตาม กับที่คุณกอบศักดิ์พูดคนคงคนละระบบนะครับคนละระบบผมเรียนอย่างนี้ในภาพรวมก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
ระบบที่เราเสนอนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ ว่าระบบรัฐสภาของเราเรามีปัญหามากนะครับ ที่บอกว่ามีปัญหาก็เพราะว่าระบบรัฐสภานั้นนะครับเป็นระบบที่ต้องบอกว่าพรรคการเมืองนั้นเป็น super organ หมายความว่า การเมืองนั้นเป็นพรรคที่คุมทั้งนิติบัญญัติและบริหารนะครับ
ค่ะ
ถ้าพรรคการเมืองนั้นเป็นพรรคการเมืองที่มีระบบมันก็ไม่ค่อยจะเป็นปัญหาเท่าไหร่แต่ว่าโดยโดยพื้นฐานการเมืองไทยเป็นการเมืองที่เป็นระบบกระเป๋าเงินตรงนี้เองครับที่สร้างปัญหาให้กับระบบรัฐสภาไทยมาก เพราะฉะนั้น ตรงนี้ที่เองจึง ได้มีการศึกษานะครับซึ่งเป็นเรื่องระยะยาวนะครับต้องเรียนว่าเป็นเรื่องระยะยาวในการที่จะให้เป็นตุ๊กตาในการที่สังคมจะได้แลกเปลี่ยน
ค่ะ อืม
เรามองว่านะครับ ระบบรัฐสภาที่เป็นอยู่ของไทยนั้นเมื่อเป็นปัญหานะครับก็พยายามที่จะ คิดระบบนะครับในการที่จะทำให้ระบบพรรคการเมืองมีความเข้มแข็งและก็ เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลนั้นนะครับ ไม่ใช่เรื่องที่จะไปโหวตกันในสภาตรงนี้หมายความว่า
ค่ะ
พรรคการเมืองที่มีความชอบธรรมนะครับจากประชาชนทั่วประเทศโดยเสียงข้างมากเลือกมาเนี่ยนะครับก็มีความชอบธรรมในการที่จะเข้าไปจัดตั้งรัฐบาลนะครับมีสิทธิ์ในการที่จะไปจัดตั้งรัฐบาล
อืม
เพียงแต่ว่าจะจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวหรือหลายพรรคตรงนี้เป็นเรื่องในทางการเมืองที่จะต้องไปประเมินนะครับว่าจะจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวหรือหลายพรรคแต่ว่าความชอบธรรมเมื่อมีเสียงจากปาร์ตี้ลิสต์มากที่สุดนั้นก็มีสิทธิในการที่จะไปจัดตั้งรัฐบาลนะครับตรงนี้ก็คือว่าเป็นการเปลี่ยนจากระบบเดิมที่การจัดตั้งรัฐบาลนั้นต้องไปโหวตกันในสภา
ค่ะ
ซึ่งเป็นจุดอ่อนสำคัญประการหนึ่งก็คือว่า
อืม
มันจะมีการต่อรองผลประโยชน์ของกลุ่มการเมืองต่างๆนะครับในการที่จะมีโควต้ารัฐมนตรีก็ดีมีโควต้าของมุ้งต่างๆก็ดีซึ่งเป็นจุดอ่อนของการจัดตั้งรัฐบาลในระบบรัฐสภานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นการ
อืม ค่ะ
เป็นข้อเสนอนะครับในเพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนกันในประเด็นต่างๆเหล่านี้นะครับ
ค่ะ อาจารย์พูดเหมือนกับว่าเนี่ยนะคะ ในการแก้ไขครั้งนี้เนี่ยไม่ได้จะเอามาใช้กับการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ครับอันนี้เป็นกรอบระยะยาวครับหมายความว่าเป็นเรื่องระยะยาวว่าเป็นข้อเสนอออกมาเพื่อให้สังคมได้ถกเถียงแลกเปลี่ยนนะครับว่า
อืม ค่ะ อืม
ระบบที่เป็นอยู่ตรงนี้ต้องเรียนว่ามันมีสองประการประการแรกพยายามจะบอกว่าระบบรัฐสภาที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันหลายประเทศเขาปฏิรูปกันไปหมดแล้วและสองระบบที่เป็นอยู่อย่างนี้เราไม่มีอนาคตหรอกครับเรียนนะครับ
ค่ะ อืม
ประการที่สองส่วนจะออกไปในรูปแบบไหนอย่างไรนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้คงต้องใช้เวลาระยะยาวในการถกเถียงแลกเปลี่ยนนะครับว่าระบบที่เหมาะสมสำหรับสังคมไทยเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
ภายใต้ที่พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้นระบบแบบใดจะจะเหมาะสมนะครับแต่แต่เรียนได้เลยครับว่าระบบรัฐสภานั้นหลายประเทศได้มีการปฏิรูปปรับเปลี่ยนกันไปแล้วนะครับเนื่องจากว่ามันมีปัญหามากในเรื่องของระบบอำนาจเดี่ยว
ค่ะ
คำว่าระบบอำนาจเดี่ยวคือเป็นอำนาจของพรรคการเมืองที่มีเสียงข้างมากและคุมสองอำนาจนั่นเองครับและเป็นปัญหามากครับครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ทีนี้ที่อาจารย์พูดมาเนี่ยนะคะ ก็เหมือนกับเป็นการเลือกโดยตรงเหมือนกันนะคะ กับการเลือกตัวนายกรัฐมนตรีเลย
เอ่อ ครับครับ เอ่อคือคือก็จะไม่ใช่เลือกโดยตรงเสียทีเดียวเพราะว่าตรงนี้เป็นการเลือกพรรคการเมืองซึ่งวางอยู่บนพื้นฐานของนโยบายพรรคต่างๆนะครับเราพยายามที่จะหลีกเลี่ยง
อืม ค่ะ
ในการเลือกโดยตรงเพราะอาจจะถูกถูกถูกมองว่าเป็นระบบประธานาธิบดีอะไรต่างๆแต่ว่าตรงนี้เป็นการเลือกบนพื้นฐานของพรรคการเมืองนะครับที่สะท้อนในเรื่องนโยบายนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ตรงนี้เองระบบระบบมันต้องต้องเรียนอีกประการหนึ่งก็คือว่าที่เป็นเรื่องสำคัญก็คือว่า ตั้งแต่ สองพันยี่สิบเอ็ด เราได้วางมาตรการในการบังคับสังกัดพรรคเนี่ยต้องต้องเรียนว่ามาตรการนี้ล้มเหลวมาโดยตลอดนะไม่ได้ทำให้พรรคการเมืองนั้นเข้มแข็งขึ้นมาจริงนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นการทำให้พรรคการเมืองเข้มแข็งนี่เรามองว่าต้อง ให้พรรคการเมืองนั้นพยายามที่จะเสนอนโยบายสาธารณะในการที่จะเข้าไปบริหารประเทศเพราะฉะนั้นการเลือกปาร์ตี้ลิสต์นี่ครับเป็นการเลือกนะครับบนพื้นฐานของนโยบายที่จะเข้าไปบริหารประเทศนะครับ
ค่ะ
อาจจะไม่ใช่เรื่องของการเลือกผู้บริหารโดยตรงแต่เลือกผ่านตัวนโยบายของพรรคแต่ว่า
อืม
ในปาร์ตี้ลิสต์นั่นเองก็ก็จะพอเห็นหน้าตาของรัฐมนตรีนะครับหรือทีมผู้บริหารครับครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ทีนี้อาจารย์คะ อธิบายนิดนึงค่ะ กับประเด็นเรื่องของอำนาจยุบสภาที่นายกไม่มีอำนาจนะคะ แล้วก็รวมไปถึงประเด็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วย
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
เอ่อนั่นคือที่มาของการจัดตั้งรัฐบาลนะครับไม่ใช่ใช้การโหวตกันในสภาแต่ว่าใช้เสียงฉันทามติของประชาชนนั่นคือจุดที่หนึ่งที่เป็นที่มาของรัฐบาล
อืม ค่ะ
ที่สองเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกับฝ่ายนิติบัญญัติตรงนี้ต้องเรียนว่าเราใช้ระบบแบบแยกอำนาจกันเด็ดขาดนะครับหมายความว่า
อืม
ฝ่ายบริหารโดยหลักทั่วไปแล้วในระบบนี้เมื่อเข้ามาบริหารประเทศก็จะมีความสืบเนื่องต่อเนื่องมีเสถียรภาพในการที่จะบริหารประเทศครบวาระนะครับฝ่ายนิติบัญญัติก็ทำหน้าที่หลักในการตรากฎหมายเป็นหลักนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
โดยฝ่ายบริหารเองก็ไม่มีอำนาจยุบสภานะครับแล้วก็ฝ่ายนิติบัญญัติไม่มีอำนาจที่จะอภิปรายเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจแต่ว่ามีอำนาจในการที่จะอภิปรายทั่วไปมีอำนาจที่จะตั้งกระทู้ถามมีอำนาจที่จะตั้งกรรมาธิการอย่างอื่นนั้นเหมือนระบบที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับแต่ว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สิ่งที่เราคิดว่า ระบบอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยลงมติไม่ไว้วางใจที่ไม่มีประสิทธิภาพก็คือว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับเสียงข้างน้อยไม่สามารถจะล้มเสียงข้างมากได้ดังนั้นเนี่ยการอภิปรายไม่ไว้ใจจึงเป็นการต่อรองของกลุ่มผลประโยชน์ในทางการเมืองมากกว่าซึ่งเรามองว่าไม่มีประสิทธิภาพนะครับแต่ว่าในแง่ของการให้ข้อมูลประชาชนนั้นเรามองว่าตรงนี้เป็นข้อดีซึ่งก็ยังคงอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเราก็ไปวางระบบ
อืม อืมค่ะ ค่ะ
ตรวจสอบให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับโดยมีกรรมการอัยการพิเศษก็ดีโดยมีระบบการถอดถอนนะครับระบบการถอดถอนตรงนี้ต้องเรียนว่า ระบบถอดถอนที่ใช้อยู่ในปัจจุบันก็ไม่มีประสิทธิภาพเพราะไปยึดโยงกับการให้ปปชไต่สวนนี่นะครับเมื่อไต่สวนแล้วส่วนใหญ่เป็นเรื่องทางอาญาปปชก็ใช้เวลานานมากนะครับกว่าจะ
ค่ะ อืม
กว่าจะเสร็จสิ้นนักการเมืองก็พ้นไปแล้วตรงนี้เราก็วางกรอบไว้สองกรอบก็คือว่า ถ้าเป็นเรื่องที่ในทางอาญานะครับกระบวนการไต่สวนก็เดินไปแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องความรับผิดชอบในทางการเมืองที่จะเป็นเหตุถอดถอนนั้นมีกรอบระยะเวลาชัดเจนในการในการไต่สวนของปปชนะครับเพราะว่า
ค่ะ อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องของความรับผิดชอบในทางการเมืองไม่ใช่เรื่องความรับผิดชอบในทางอาญาเพราะฉะนั้นกระบวนการในการ ไต่สวนก็จะมีเงื่อนเวลาอยู่พอสมควรตรงนี้เพื่อให้
ค่ะ
กระบวนการในการควบคุมนะครับฝ่ายบริหารมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเป็นระบบที่มองวางเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างนิติบัญญัติกับบริหารครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณมากอาจารย์ค่ะ
ครับผมครับผมครับครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะนั่นก็คงจะชัดเจนกันไปนะคะกับการดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะซึ่งตกลงแล้วนะคะยังจะไม่นำมาใช้นะคะในการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงค่ะนะคะก็เป็นแค่เพียงนะคะการดำเนินการที่คงจะต้องรอรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนว่าเห็นอย่างไรนะคะเห็นชอบหรือไม่กับประเด็นที่จะมีการแก้ไขในการแยกส่วนออกมาอย่างชัดเจนในการดำเนินการนะคะของทางสภาผู้แทนราษฎรและก็ฝ่ายบริหารค่ะก็รอดูกันนะคะว่าการแก้ไขในประเด็นต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะจะเป็นที่ถูกอกถูกใจของประชาชนคนไทยหรือไม่ค่ะช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะกับรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกรายวันประจำวันนี้ดิฉันบรดมจิตดอนนะคะแล้วก็ทีมข่าวสำนักข่าว Tnews ลาท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก